อ่าสวัสดีครับน้องบอย
สวัสดีครับพี่พี่เอวันนี้นานๆมาทีก็มาแบ่งนะมี
โอ้ วันนี้น้องบอยมาที่ร้านนี้ต้องพบพระพบเพกันแล้วนะ
ต้องโดนอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะโดนแบบไหนนะ
อ่าอ่าอ่าโอเครู้เรื่อง
อันนี้ทองคำนี่ปะเนี่ย
บล็อกทองคำครับ สวยเดิมเลย
โอ้เตาสุขใจด้วยนึกเงิน
ใช่ ทองเก้า
นี่ก็ทองคำเหมือนกันเหรอ
ใช่ทองคำทั้งคู่เลย
อันนี้เปิดเท่าไหร่
อันนี้เอาสามหมื่นห้าแล้วกันบอย
โอ้โหหวาเลย
พร้อมทองนะ
ยี่สิบเจ็ดได้ไหม
อื
สองหมื่นเจ็ดต่อซื้อโอ้โหผมรู้ๆกันอยู่
ม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่แปดยี่แปดแล้วกัน
อ๋อยี่สิบเจ็ดแหละ อย่าแข็งดิมีซื้อหลายองค์ นี่ยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยยี่แปดจริง
ได้ยี่สิบเจ็ดแหละนี่อีกอันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเปิดมา ซื้อแล้วซื้อให้ลูกค้าดูเลยเนี่ยว่าแล้วผมไปขายได้เท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่า
อันเนี้ย อ่าเอาเอาเป็นคู่ดีกว่าเป็นคู่ดีกว่า
<laughs> เอาองค์นี้แหละจะได้รู้เฉลี่ย
ยี่แปดยี่แปด
ยี่แปดยี่แปด
อ่าแบ่งแบ่งวินวินมีกินทั้งคู่
ยี่แปด นี่ยี่สิบเจ็ด
มีทองเก้าสิบนะ มีกินทั้งคู่
อันนี้ยี่แปดนี่ยี่สิบเจ็ดแล้วกัน
อุ้ยอันนี้อันนี้ต้องยี่แปด
นี่ยี่แปดนี่ยี่สิบเจ็ดห้า ห้าร้อยเอง
เอาไปแบ่งไป
โอเค
อืม
อันเนี้ย
อันนี้เนี่ยได้สี่ห้าเลย
โอ้เน็ตละลายสี่ห้า
นี่ทองสิบสองกรัมบอย
ไปให้เป็นเลยบอกว่าเน็ตโอ้โหเน็ต
เนี่ยจริง
อันนี้อันนี้อันนี้แบ่งเลยอันนี้ นวดเลย
แล้วก็มีรุ่นแรกเนี่ย
ผมว่าเรากอง
ทองมาสิบสองกรัมอะ
สอง
พี่พี่ลองชั่งดูดิ
ใช่ ช่างแล้วช่างแล้วสามสิบห้ากรัมกว่า
สิบสอง
พระพระเปลือยมันสิบแปดจุดห้า พลาสติกประมาณสี่ สี่ สี่จุดห้า สี่ สี่จุดห้าประมาณ
โอ้โหเน็ตสี่ห้าไม่มีมุมเลยอ่ะ
ซื้อมาสี่สี่
ระดับ
กล้าขายสี่ห้า
พี่บอย
มีมุมมีมุมมีมุม
นานๆเราอุดหนุนน้องอ่าพี่บอยสวัสดีครับ
อ้าวเท่าไหร่ครับองค์นี้เท่าไหร่ครับ
อ้าวอาจารย์ผมมาอีกแล้วเนี่ย
ไหน
พี่ต้าแอบมา
นี่ซื้อมาตั้งแต่วันซื้อแล้ว
อ๋อ
เท่าไหร่เนี่ยองค์นี้
เอ๋มันได้มาคู่ไง
ยังไม่หมด
เออไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเท่าไหร่
สิบเจ็ด
เฮ้ยออกกองอยู่ราคาดีๆสิ
สิบเจ็ดดิ สองหมื่นเออถ้าออกกล้องก็ต้องแพงกว่านี้
ไม่ใช่ราคาดีๆคือให้มันถูกกว่านี้หน่อย
อันนี้จบนะคู่นี้ว่าจบให้
สองหมื่นสองหมื่น
จบครับ
อ่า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 
ไม่จบให้ครับได้สอง
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
คู่นี้จบให้
ได้มีคู่นั้น
เดี๋ยวไปโอนให้
วันนั้นไม่จบไหม
อันนี้ไม่จบครับได้ได้คู่นี้
ปู่ทวดได้ไหมพี่
คู่ตัวเท่าไหร่ครับ
พิมพ์ใหญ่
ใหญ่
เอาคนน้องของหมื่นพันพอดิ
สอง หนึ่งพันไม่รอดนี่
มีบอล
อะไรก็ไม่ว่าเราจะกล้องอย่าลืมไว้ก็แล้วกันถ้า
อ๋อนี่ไปซื้อมาแล้วดิ
อันนี้ตัดมาแล้วครับ
ลืมไว้ปุ๊บไม่รับผิดชอบนะ
เมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่หายไม่หายไม่หายเก็บก่อน
โอ้ใส่กระเป๋าเลยใส่
เก็บก่อน
ซื้อกระเป๋าก่อน
ใส่กระเป๋าเลย
โอเค
นี่ครับวันนี้พี่บอยพระแท้ก็
อันนี้รวมยอดให้ด้วยนะ
อ่าโอเคโอเค
มา อุดหนุนน้องกับพี่เอถึงที่ร้านนะครับ
โอนให้เลย
ได้ครับ
อ่า
พี่รวมยอดหน่อยดิพี่ โอนเลย
รวมยอดอ่ะ
ไป
เท่าไหร่
แบ่งน้องไปยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดห้า
โอ้โหเลขสวยหัวเราะล้วนเลย
ห้าสิบห้า
ฮ่าฮ่าฮ่าครับพี่พี่ว่าพี่ว่าสวัสดีครับ
ฟิตเลยสามสิบ
โอ้โหเต็ม
มันไม่อยากได้สามแปดสามสอง
กสิกร
พี่เหรอแม็ก
จริง
พี่เอง
บางหูไม่เต็มพี่ถ้าเกิดเราผมไม่ต่อ
เลข
เอ่อหนึ่งสองเก้า
เลย จริงๆบางบางหูไม่เต็ม
อ่ะ สัมมาสัมไปถั่วก็ชุดนี้ไป
หนึ่งสองหนึ่ง
รู้เรื่อง
สามสิบ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
โอเค
ตังค์ให้อีกแล้ว
ห้าห้าใช่ไหม
ใช่
ทำไมต้องเอาห้าหลายตัวขนาดนั้น
ห้าห้าห้าร้อย
พวกเราเป็นคนอารมณ์ดีพี่หัวเราะอย่างเดียว
จริงๆมันต้อง จริงๆมันต้องเป็นประมาณสักห้าเจ็ดห้าแปดอะไรเงี้ยถึงจะสวย
แต่อันนี้ราคาพิเศษสำหรับพี่บอยนะ
อื มน่าจะแปดก็มา
หวานเจี๊ยบ
ส่วนโทษน้องไหนพี่
หวานเจี๊ยบกับเนียนกริปนี่มันคล้ายๆกันเหรอ
คู่นี้ไม่หมื่นแปด
เนียนกริป
<laughs> นี่บอย
ยกคู่นะ
ให้มาชีเลย
นี่บอยเนียนกริปนี่บอยเนียนกริป
ยกคู่หมื่นแปดสองทอน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบละ
เนียนกริปเนียน
สามสองเก้า
บอยโอนไปแล้วนะพี่บอยโอนไปแล้ว
กริป
โอเคครับผม
หนึ่งเจ็ดเก้าสาม
เช็คเช็คยอดดูก่อนก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่บอยครับ
ได้สององค์ครับซื้อจริงนะครับไม่มีไม่มีจกตาอยู่แล้ว
นี่ไม่มีไม่มีไม่มีตบตาครับ
ผมชัดเจน
เอาดิซื้อจริงเปล่า
ของแท้ได้ครับ
จริง
ซื้อจริง
ขอบคุณครับ
เต็มถุงแล้วเนี่ย
เปล่า เอาดี
เดินเดินรอบๆนี้มาเต็มถุงแล้ว
เต็มถุงนะ
ๆเอาดี
สองล้านไม่พอวันนี้บอกเลย
ไม่พอ
ๆเอาดีๆ
ขาอ่อนแล้วนั่งก่อน
อันนี้ตัวจริงนะครับมานี่คือส่วนมากไม่
ผมหวานยังไม่ได้พักเลยผมอะ
เอาดีๆเอาดีๆซื้อจริงเปล่า
ค่อยได้มาขายนะครับพี่บอยจะมาซื้อ
เอา เขาจ่ายตังค์กันเรียบร้อยแล้วซื้อเอาโหตายแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวไหนต้องยกน้ำเก๊กฮวยไปกินยาวๆที่บ้าน
ได้พี่ได้ได้ยินดีต้อนรับ
เอาแบบกินอย่าง
ร้อย
เสมอ
เดียวอ่ะ
ร้อย
ซื้อดีจริงเปล่า
ดีจริงที่สุดแล้ว
จริงนะ
สิบสามได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเพื่อน
โอ้ย นี่ไง
ขอแบ่งขอแบ่ง
น้องน้องต่ออะไร
สิบสาม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อไปหรอกเอามาแบ่งกูดีกว่า เอามาแบ่งกูดีกว่า
<laughs>
แบ่งองค์ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องซื้อไปหรอกเอามาแบ่งกูดีกว่าราคาเนี้ย
สบาย